สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เรายังอยู่บนรถทัวร์นะคะ ซึ่งสิ่งที่เราผ่านเนี่ยคืออ่าวกระเบนนะคะ หรือคุ้งกระเบนนั่นเอง แล้วเราก็ค่อยๆนั่งรถเลียบผ่านชายหาด อย่างใจจดใจจ่อว่า เอ๊ะ เขาจะจอดให้เราลงหรือไม่นะคะ โอ้โห มันสวยมากค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้เราลงหรือเปล่าค่ะ แต่ก็เอาละ มีลุ้นอยู่นิดๆว่าเราจะได้ลงแน่ๆแหละ เพราะว่ามาถึงทะเลต้องได้ลงทะเลสิ ใช่ไหมคะ ถ้าไม่ลงนี้จะใจร้ายเกินไปแล้ว จริงไหม ดูบรรยากาศสิคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ โอ้โห ดูทะเลสุดลูกหูลูกตาเลยเนาะ มีความรู้สึกฟินน่ะ แค่ไม่ได้ลงก็ยังฟินเลยนะ แต่ถ้าได้ลงได้เหยียบทรายนี่คงจะฟินกว่านี้ ใช่ไหม เอาละ ค่อยๆขึ้นเขาไปเรื่อยๆ อุ๊ย เขาจะพาเราไปไหนอ่ะ สรุปแล้ว เราจะไปตรงไหนกันเนี่ย โอ้โห ท่านผู้ชมคะ อุ้ย สวยมากมุมเนี้ย สงสัยเขาจะพาเราไปจุดชมวิวแน่ๆเลยอะ สวยสวยจริงๆค่ะ เพราะว่ามีที่จอดรถเนี่ย อุ๊ย ดู สวยงามอ่ะ อุ๊ย อยากถ่ายรูปแล้วอะ แต่ว่าวันนี้ท้องไส้ไม่ค่อยดีจริงๆ แต่ว่าความ ความอยากอะเนาะ ต้องไปให้ได้ มาแล้วต้องได้ลงจริงๆผ่านคุ้งกระเบนแล้วนะ เฮ้ย สวยอะ สวยจริงๆเลยนะ ว้าว บรรยากาศดี ค่อยๆเลียบชายหาดแล้วก็ดูวิว แหม เมื่อไหร่เราจะได้ลงเนาะ มีความรู้สึกเหมือน เหมือนเด็กน้อยอะ อยากลงอะ ดูค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมคะ สูงไปอีกแล้ว เอาละ รถเริ่มวิ่งเร็วแล้ว <laughs> แล้วจะได้ลงไหมเนี่ย สรุปแล้ว เอาละค่ะ แต่เห็นแว่วๆว่าเราจะได้ลงนะคะ นี่ ความงดงามนะคะ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆเนาะ จนกว่าเราจะได้ลงค่ะ เออ สวยจริงๆค่ะท่านผู้ชม สวยกว่านี้มีอีกไหม โอ้โห แบบทะเลแบบเหมือนเหมือนในภาพวาดอะ สวยและน้ำใสมากเห็นไหมคะ เห็นโขดหินข้างล่างเลยอะ และน้ำสีเขียวแบบ เขียวมรกตน่ะ เขียวสวยอะ เขียวมรกตผสมเขียวน้ำทะเลบอกไม่ถูกเลย นี่มาถึงแล้ว นี่จบจุดชมวิว โอ้ยพูดผิดพูดถูกเลย จุดชมวิว อ่า คุ้งนางพญานะคะ นี่ มาแล้วค่ะ มาแล้ว เราจะได้ลงตรงนี้จริงๆค่ะท่านผู้ชม มือสั่นหน่อยนะคะ เนื่องจากว่ารถก็สั่นอยู่แล้วนะ นี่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  อ๋อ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 มือสั่นค่ะ มือสั่น ขอโทษนะคะ จุดชมวิวนางพญานะคะ ไม่ใช่คุ้งนางพญา โอ้ยพูดผิดพูดถูกไปหมดเลย นี่ค่ะ เราจะได้ลงตรงนี้นะคะ น้ำเป็นสีเขียวเป็นหย่อมๆเห็นไหม เขียวมรกต แล้วตรงนู้นนะคะ เส้นขอบของทะเล และที่สำคัญเห็นไหมคะ นู่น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  เห็นเส้นนี้ไหม อ่า นี่จุดชมวิวนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวหันไปอีก หันแพนกล้องไปอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ ท่านผู้ชมเห็นจุดนี้ไหมคะ เป็นเส้นขาวยาวๆเลย เห็นไหม นั่นเส้นทะเลเนี่ย เส้นขอบทะเลแล้วเห็นไหม สีของทะเลที่ตัดกัน ว้าว สวยงามมาก และจุดนี้เขาก็มาให้เราแวะทานข้าวนะคะ คือที่ อ่า คุ้งวิมานนะคะ สวยมากค่ะ
ข้าวต้มมาพึ่ง ไม่เอา
เขาบอกว่ามุมฝั่งนี้นะคะ ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นจังหวัดตราด และถัดไปจะเป็น ขแมรแล้วนะคะ เขมรนะ ก็ อ่า อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นระยองค่ะ เออ ไม่น่าเชื่อเลย เราอยู่ตรง อ่า ด้ามขวานนะคะ ตรงเนี้ย แล้วสวยงามมากค่ะ โอ้โห แต่พอมาถึงจุดนี้แล้วด้วยความแก่ก็ไม่กล้าลงทะเลแล้วค่ะ เพราะว่าบังเอิญเอาชุดมาแค่นี้ เดี๋ยวถ้าลงทะเลจะไม่มีชุดใส่กลับเนาะ สวยไหม ชมวิวไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ มาถึงแล้วต้องได้มา มาทานอาหารกันที่นี่ อร่อยมาก แต่พึ่งไม่ได้ทานนะคะ สามีทาน เนื่องจากว่าพึ่งท้องเสียก็เลยไม่ได้ทานค่ะ แล้วที่แน่ๆคือ อ่า เจ้าของร้านใจดีมาก คือพอมาทานข้าวที่นี่แล้วเขารู้ว่าเราท้องเสียเนาะ เขาก็ให้บริการดีมาก ให้เข้าห้องน้ำให้
ข้าวต้มมาพึ่ง
อ่ คำแนะนำเกี่ยวกับการทานอาหารเนาะ เราก็เพิ่งมีความรู้ใหม่ว่าถ้าเกิดเราแบบไม่ใช่คนเคยชินกับอาหารทะเลอะแบบไม่ นานๆทีกินแบบน้อยๆไม่ได้กินเยอะๆอะพอมากินเยอะๆแบบเนี้ยแล้วมันทำให้ท้องไส้เราอะไม่ดีไงถ้าเกิดเรากินเป็นอาชีพแบบเขาอะเนาะกินแบบทุกวันทุกวันทุกวันน่ะ มันก็จะไม่มีปัญหาไงแต่อันนี้เรากิน นานๆทีกินทีแล้วกินเสียเยอะเลยก็เลยทำให้เราท้องเสียเนาะ จะไปโทษว่าเขาไม่สะอาดไม่ได้หรอกเขาก็สะอาดแหละแต่ทีนี้ท้องเราอะปรับสภาพไม่ได้แค่นั้นเอง นะ อุ๊ยสวยไหม ฟินไหมล่ะคะท่านผู้ชมโอ้โฮ ลมเย็นๆไอทะเล โอ๊ย กับอาหารดีๆและมากับคนรู้ใจ ที่ไหนเลยจะมีความสุขเท่านี้ไม่มีอีกแล้ว ขอบคุณในการดูแลที่ดีของสามีค่ะที่ดูแลตลอด ทุกช่วงเวลาค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ